ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สว่างจิตนะฮะช่วงนี้ตอนกี่โมงครับตอนนี้นาฬิกาพัง
ขณะนี้เวลา 18:13 น. นะคะ
18 นาฬิกานะครับยังเป็นบรรยากาศยังแจ่มใสนะครับ วันนี้มารู้จักกับ พี่ปาล์มครับพี่ปาล์มนะฮะ
สุดหล่อครับคอสว่าง
ก็ พี่ปาล์มสุดหล่อนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอายุก็ประมาณ36แล้วนะครับ
คอสว่าง
มาตรงนี้อันนี้ก็เป็นน้องแพทนะฮะน้องแพทนะครับโอ้เป็นคนหยาบๆนะส่วนนี้เป็นน้องบุตรนะฮะน้องบุตร อันนี้ป้าสุดที่รักเรานะนี่คือป้าที่เรารักที่สุดในมูลนิธิเรานะฮะคุณป้านะฮะ ตอนนี้เรามาพบกับ signature ของเราครับ เพื่อนจมูกครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกำลังหาไอ้สัตว์
เพื่อนจมูกเราครับ signature ของเราดูจมูกเขาครับ
ข่วยเอ้ย
หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ แล้วเรามาตรงนี้ครับ หนุ่มวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับแต่ที่จริงมันไม่ได้เรียนหรอกครับกินเหล้าแล้วก็ไปห้องสาวนะฮะนี่ฮะวันๆไม่ทำอะไรปั่นหำตากนะฮะ แล้วเราก็มาเจอกับเด็กเฉลิมพระเกียรตินะฮะ น้องวิวนะฮะจริงๆแล้วก็โกงอายุ2 ปีนะฮะแก่มากนะฮะ อันนี้ก็คือ พี่เอกนะฮะเขมรพัดถิ่น
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยว แล้วเราก็มาเจอกับ พี่โบคนพูดน้อย พี่โบครับวันนี้สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
ครับผมครับ ตอนนี้เราไปไหนครับ เราลืมครับไอ้ตัวดีฮะแผลเมื่อคืนนี่ครับ ของมันเลยครับ
ตัวบ้า
ของมันเลยครับแผล อันนี้เราลืมคนนี้ไม่ได้ครับคนนี้คือ signature เหมือนกันนะครับคุณพี่เท่านะฮะ มีอย่างไรพูดกับรายการไหมครับ very good ใช่ไหมครับ
วันนี้เหนื่อย
ครับ
แต่ภูมิใจครับ
ครับ แล้วเราย้อนกลับมากับอิม
วันนี้เราไม่เหนื่อยนะคะ เพราะว่าเห็นทุกคนเหนื่อยแล้วนะคะ
ขอจบรายการเพียงแค่นี้ครับ